เดินทางมาร่วมในงานพระราชทานเพลิง
สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่
ขององค์หลวงปู่สมภารปัญญาวโร
อำเภอพรเจริญครับ จังหวัดบึงกาฬ
ตามลำดับขั้นตอนพิธีการที่
มาพาพี่น้องมา
ญาติ ได้กราบเรียนถวายแล้วแล้วก็เจริญพรให้ทราบ
พาพี่น้องสายบุญ พาพี่น้อง FC บ่าวนิพลมา
ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการนั้น
ชมบรรยากาศการ
ได้ทราบ
งานพระราชทานเพลิงศพครับหลวงปู่
เมื่อ
สมภารปัญญาวโรครับ
ความซาบซึ้งได้
นะดูใส่
ห่อกลับบ้านเลยครับห่อกลับบ้านครับ ห่อกลับบ้านเลยครับห่อกลับบ้านเลยครับ คุณเดี๋ยวห่อกลับบ้านเลยนะครับ ห่อกลับบ้านเลยนะครับห่อกลับบ้านเลยนะครับ ห่อกลับบ้านเลยนะครับห่อกลับบ้านเลยนะครับ
เราจะมาพาพี่น้องมาพบพ่อ ผู้ที่มาเฮ็ดโรงทานมื้อนี้ อาจารย์ภูศรีวิไลครับ อาจารย์สวัสดีครับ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 โอ้ สายบุญนี่ลีเนาะอาจารย์เนี่ย รู้ข่าวว่าอยู่ไสมีบุญต้องนำไปที่นั่น สุดยอดแล้วครับสุดยอดเลย แต่หัวข่าวครับอาจารย์ภูศรีวิไลเนี่ยว่าแต่หัวข่าวว่าหมองใด เพิ่นเฮ็ดบุญครับ เบิ่งแต่สติกเกอร์เพิ่นติดหลังรถนะครับ คนมีบุญครับ คนมีบุญ ครับ คนมีบุญ กับครอบครัวกับคุณนายเพิ่นมื้อนี้ มาเฮ็ด
ครับกำลังตั้งหมอครับพยายามมาใหม่เด้อ
มื้อนี้ก็เป็น งานพระราชทานเพลิงศพครับหลวงปู่สมภารปัญญาวโรครับ ถือว่าเป็นพระ เกจิอีกรูปหนึ่งครับ ที่อยู่บึงกาฬแล้วก็เป็นพระที่พรรษา หลายแล้วก็เป็น ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่มันเนาะ
96 ปีอดีตพระสงฆ์ไทย
หลวงปู่มันภูริทัตโตครับ
ทรงธรรมทรงวินัยงามโดดเด่นเป็นมงคล ฉายานามสมภารพระสงฆ์ผู้ปันผล
มีโรงทานแล้วก็มีมาตรการป้องกันโควิดครับ ก็จะเป็นทางเขาก็จะเป็นจุด
ดวงจิตแจ่มวิมลชื่อว่าสมภารสามพันนาม
ของ สาธารณสุขครับ จุด ลงทะเบียนจุด
เป็นองค์พุทธ
เขามีแนวป้องกันตลอด
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เขาเช็คที่โต
ของวิสุทธิ
ล่าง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 
ตลอดครับ
ทุกส่วนล้วนงดงามเป็นนาบุญอบอุ่นใจ
จับยังล่างปุ๊บเลยเขา ฮอนฮอนฮอน
สงฆ์ไทยปรากฏก้องโลกาแล้วเอ่ย ศึกษาธรรมนำทางสว่างไสว เป็นปัจจัยสืบสายไม่ถ่ายถอน ประโยชน์ตนแวดระวังข้อสังวร ให้พร้อมก่อนมีดีอยู่ที่ตน จึงอบรมคนอื่นให้ชื่นชอบ ตามระบอบเคร่งครัดไม่ขัดสน สร้างศรัทธาให้แน่นแนบอย่างแยบยล อยากได้ผลสมหวังที่ตั้งใจ กราบถวายความเคารพ พระเถรานุเถระทุกรูปเจริญพรท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่เดินทางมาร่วมในงานพระราชทานเพลิงท่านพระครูปัญญาวรากรสมภารปัญญาวโร ณ วัดป่าวิเวกพัฒนาราม ก้าวขอกราบเรียนถวายแจ้งกับพระสังฆาธิการเจ้าคณะ จังหวัดเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบลพระเถรานุเถระได้ทราบแล้วก็เจริญพร ให้คุณโยมได้ทราบโดยทั่วกันเพื่อยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัติ ในช่วง 11 นาฬิกาต่อจากนี้ไปจนถึงช่วงเวลา 12 นาฬิกา เมื่อถึงเวลาสมควรก็จะกราบอาราธนาองค์หลวงปู่นั้นได้เมตตาขึ้นสู่ธรรมะเพื่อเป็นรูปแสดงธรรม หลังจากนั้นก็จะได้เจริญพรประธานในพิธีก็คือท่านนายอำเภอเพราะว่าท่านผู้ว่าราชการนั้น จะมาประกอบพิธีในช่วง 13 นาฬิกา ก็จะได้เจริญพรท่านปิยะชัยศรีบุรินทร์ท่านนายอำเภอพรเจริญเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจุดเทียนส่องธรรม ศาสนพิธีกรทางศาสนานำพาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ไหว้พระสมาทานศีลพระสงฆ์ให้ศีลเสร็จสิ้นแล้ว ทำบุญกับองค์หลวงปู่ขออนุโมทนากับท่านพระครูไพศาล ในช่วงนี้ก็เวลา 12:30 น.ของเพลิงพระราชทานที่จะอัญเชิญตั้งประดิษฐานเอาไว้ที่จิตอาคารขององค์หลวงปู่ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ซักซ้อมขั้นตอนพิธีการกับข้าราชการชุดปกติขาวเสร็จสิ้นแล้ว ก็จะเริ่มประกอบพิธีพระราชทานโดยเจริญพรท่าน ปิยชัย ท่านนายอำเภอพรเจริญได้อ่านหมาย จากสำนักพระราชวังอ่านหมายรับสั่งเสร็จสิ้นแล้วก็จะได้เจริญพร
วันนี้เราเอาบุญอย่างเดียว
โอ้ มาเบิ่งฝีมือตำบักหุ่งของ อาจารย์ภูศรีวิไลครับ
ฝีมือตำบักหุ่ง
ลงมือตำเองเลย
ไอ้บริซิมนี่ถือว่าพลาดเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อโอ้มาประทันแล้วครับ
ใครไม่ได้ชิมถือว่าพลาดอย่าง
แอลกอฮอล์เซมเนี่ยขาเสีย แอลกอฮอล์เซมเนี่ยครับ
เอาแอลกอฮอล์บ่
ขาเสีย
ขาเสื้อเนาะขาเสื้อ
ขาเสียยังไง
อยู่ในช่วงขั้นตอนตำพริกครับช่วงนี้
อ๋อครับ ตำพริกตำพริก
ช่วงขั้นตอนตำพริก
มันเป็นภาพบรรยากาศการ ลงท่านครับแล้วก็มางานพระราชทานเพลิงศพ ของหลวงปู่
ตำบักหุ่งบ่ครับคือตำ
ตำบักหุ่งครับ แต่ว่าอยู่ในขั้นตอนตำบักพริกไว้ก่อนแต่มันเฮ็ดบ่ทัน
อืม
ครับมันต้องมีขั้นตอนนะ เบื้องต้นก็คือตำพริกไว้ก่อน
ตำพริกไว้นะครับเนาะ
ครับตำพริกไว้ก่อน
นาที อันนี้บ่ทัน
เวลาพี่น้อง
ตำพริกเตรียมเครื่อง
ต้องเตรียมเครื่องไว้ต้องตำเครื่อง
ครับ
เอ้า ยุกไก่มาได้ ยุกไก่มาได้ อ๋อเอาได้เดี๋ยวย่างไปแบกเดี๋ยวย่างไปแบก
เอายังครับเอายังเดี๋ยวไปแบกให้ครับ
แบกน้ำครับแบกน้ำ
อ๋อตำบักหุ่งฝีมือ
นะพี่น้องครับ
จารย์ภูศรีวิไลครับ ปรารถนาเด้อพี่น้อง สายบุญสายบุญ ไปทุกที่ ที่รู้ได้ข่าวว่ามีบุญ
ไปทุกที่
นั่นป่ะครับอาจารย์
ไปทุกที่
ไป อันนี้ก็เพิ่งกลับมาจากทำบุญป่ะครับเนี่ย
แม่นครับมันกลับมาจากทำบุญ
กลับมาจากทำบุญแล้วครับมาทำบุญพี่ต่อเลย
มาทำบุญต่อ
อ๋อ อันบุญนี่
มาหาบุญ
บ่มีผู้ใด
อันว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกมันสิแหกบ่ได้คือไม้ผ่ากลาง
เอามาให้บ่มี
เพิ่นว่า
บ่มีซื้อบ่มีขายผมเนาะ
อ่า
ต้องอยากได้ต้องเฮ็ดเอา
คือเฮากินตำบักหุ่งเฮากินเฮาก็แซ่บเด้
<laughs>
ครับ เอามาไปเบาเอว
ลองดูครับลองดู
ยืนอันนี้แล้วเนาะ
มาครับ
เอาเลยครับเอาเลย
ครับเนี่ยครับ เนี่ย
นะชิมกันครับมา
เดี๋ยวน้ำตาลจักหน่อย <laughs> น้อยอีกมากหวาน
น้ำลายแตก
เอาอะไรครับอะไร เป็นไง
เลยครับหยิบเลย วันนี้ไม่หมดไม่
ปลาแดกแซ่บเลย
เยอะมากเลยครับแต่ละอย่าง
ปลาแดกแซ่บครับปลาแดกแซ่บ
เอามาอย่างละตัน
ตักไปหลายๆนะครับปลาแดกแซ่บๆครับ
แซ่บครับ
เชียงยางกลับมาเอาใหม่เด้อ
โคเล่บ่
มาดูคนพูดว่าเป็นหยังก็แซ่บ
ยอดแล้วครับนี่
เพราะขนาดอาจารย์เทศนี่ลงถ้วยหนึ่ง
อันนี้
ตักเอาเลยครับแม่แซ่บแซ่บแม่
ครับเอาเลยนะครับเด้อ
บ่จำเป็นบ่ใส่เด้ครับเนี่ย
โอ้ครับ
แซ่บแม่แซ่บแซ่บแซ่บ
เพราะ
เพราะ
ว่ามันแสบอยู่แล้วเนาะ
น้ำปลาแดกเขาแซ่บครับ
นี่
กำลังสิถามอาจารย์ว่าปลาแดกเนี่ยปรุงเองไหมครับ
ปรุงเองครับน้ำปลาแดกปรุงเองครับ
โอ้
เทใส่ถ้วยหนึ่งผลว่าหัน
น้ำปลาแดก
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้น้ำปลาร้า
อันนี้ครับ
เนี่ยแซ่บมากครับ
น้ำปลาแดกเราทำเองครับทำจากปลาแดกเอาปูครับปูนา
โอ้ว่าโยหอมๆปูจังหน่อยนะ
ทำจากปูครับ
โอ้
ครับปูรา
อ๋อทางนี้ก็แซ่บเหมือนกันแม่โกโก้แม่ยังเนี่ย
แซ่บแซ่บท่านนี้ก็แซ่บครับ
นี่แม่ ลูกอยากชิมแต่แก้ว
นะครับส้มตำฝีมือ อาจารย์ภูศรีวิไลครับ
ได้ค่ะใส่เลยค่ะใส่เลยค่ะ
ต่อเพลงมวนว่าพ่อตำหุ่งกระแซบไปนะ โอ้ทางนี้แม่กำลังลวกผัก
ลวกผักลวกเส้นจ้า
ลวกผักเพชร
เตรียมการได้แล้ว
ครับ คุณ ตอนนี้โรงทานเรามีทั้งวันครับถ้วยประมาณ
1,000 ใบค่ะ
1,000 ถ้วยโอ
พันถ้วยก๋ว้ยเตี๋ยวพันถ้วย
เป็นระบบโรงงานเลยครับตอนนี้สุดอะ
กระดาษสองหมอบักไงครับ
นอนนาคาเฟ่ค่ะ
นอนนาคาเฟ่ของอาจารย์ภูศรีวิไลมหาสารคามครับนอนนาคาเฟ่เนี่ย
คุณนายมา คุณนายมาเร็ว
ซิม
เอาจำหน้าถัง
โอ้บ่ได้ย่องให้เจ้าของหรอก
ซิมแต่บอกฮงอยู่นี่ไม่ได้ไปกินของผู้อื่นเลยเปล่าอิ่ม
แซ่บอีหลีครับ เนี่ย
รุ่น
ปลาแดก
นี่หมูอยู่ในนี้
ปลาแดกมันหอมกินปูครับหอมกินปูหน้าครับ
ครับ ครับ
โหนงอยู่ก็จริงแต่ว่าโหนงแบบ มันจะโหนงแบบหอมกินปูนะ
ตักเอาอีกแม่ตักเราบ่พอเราบ่
ที่เสียดายได้แม่แซ่บอีหลีครับเนี่ย
อ๋อ
ครับ ฮอดบ้านแล้วก็แซ่บแล้วกลับมาเอาใหม่กันนะปฏิว่าไก่ได้ครับ ปกติตำบักหุ่งบ้านเฮา มาแตะโหน่ง โหน่ง คนบ้านนอกเขาจะเข้าใจหรอกคนอีสานเขาคำว่าโหน่ง
ครับ ปลาแดงน่งปลาแดงนงนะติ
ว่า แตะปลาแดงโหน่งมันสิแซ่บแต่ว่าอันนี้ บ่แม่นแค่โหน่งครับมันจะหอมปูครับ หอมปูหน้าไหม บ้านนี้ก็เลยรู้ว่า มีเพิ่นเอาปูหน้า ส่วนผสมมีปูหน้าพร้อม สามารถเอาไปขายสร้างอาชีพได้เลย
คันพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้มหาสารคามก็เข้าไปซิมเบิง อยู่นอนนาคาเฟ่
แซ่บครับแต่ว่า ผม กินเผ็ดบ่ค่อยเก่งปานใด
ครับ
แต่ว่าถ้าผู้มักรสจัดๆเนี่ยยอด
ได้ไหม
ฮอน
ฮอนบ่ครับฮอนก็ยอมนะครับเนาะ
แม่นฮอนย้อมบุญบุญบุญ
ทำบุญ
บ่แม่น เพิ่นนั่นประจำตำแหน่งเบิดแล้ว สิไปย่างให้เพิ่นเหยียบซื่อ
โอ้ เออเฮากะ คอยเป็นหน่วย support ได้เปล่า
ๆแม่นแม่นแม่น
แบบว่าอาจารย์ขาดเกินนี่ยังเขาจังอำนวยความสะดวกให้นะครับเนาะหน้าที่นี้ให้อีเมลกับทีมงานจัดการเลยคุณครับเป็นระบบโรงงานได้เปล่า
แม่นครับ โอ้สุดยอดเลย นี่ขนาดง่ำมะฮุงก็โอ้นะครับ ถ้าบุญซอยเนื้อ
ประมาณตันหนึ่งครับวันนี้ครับ
สิใส่อันไหนใส่เลยเด้อครับเด้อครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับผม
ใส่ไปเอาน้ำเอาในเอาอะไร
เดี๋ยวสิ support อยู่ด้านหลังครับ
โอเคโอเคได้เลยครับนั่งกินทานเลยนั่งกินทานเลย
ยัง ยังน้ำปลาน้ำดงไทยนี่แหละครับ
ครับ
นั่งกินทานเลย มันจะอร่อยที่น้ำนะครับ ใช่ใช่ อร่อยที่น้ำ แบบนี้ไม่มีพลาด อีแม่มัดอย่างเองนะ
นี่ล่ะไปลงทานหม้องใดก็ได้เป็นสะออนสะออนพี่น้องให้ได้อยู่ได้กินแม่
ครับครับสาธุบุญสาธุบุญครับสาธุบุญ
จ้า สะออนสะออน
สะอ่อนนะครับเนาะเพิ่นได้มากิน
แม่นเพิ่นได้กิน แม่นค่ะ
มันมีความสุขเขาก็มีความสุขเขาเป็นผู้ให้กันนะครับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับอนุโมทนาสาธุบุญนำครับมาเนี่ย
จ้าสาธุสาธุ
มา300 200 กว่าโล300 โลพุ่นตอนนี้
<laughs>
ว่าตาหูว่ามีบุญบางไหนเนาะ
ค่ะ
โอ้อาจารย์ผู้เนี่ย คนมีบุญนี่เลยครับคนมีบุญคนมักทำบุญ
ค่ะ
สายบุญ พร้อมครอบครัวครับเนี่ย
ครอบครัวซึ่งหลวงพ่อเพิ่นก็เมตตาหลาย
ครับ
ว่าจะได้ยินข่าวรวมลูกหลานค่ะ
เพิ่งครูบาอาจารย์เพิ่นก็เมตตาพร้อมเนาะ
แม่นเพิ่นก็ร่วมเฮ็ดโรงทานพร้อม
ก็ร่วมเฮ็ดลงทานมานำแม่นบ่ครับ
ค่ะ
อันนี้ หลวงพ่อจากวัดทับ
ถ้ำผาแดง
วัดถ้ำผาแด่น
ค่ะกับนอนนาคาเฟ่มหาสารคามพร้อมลูกศิษย์ลูกหลาน
ครับ กับ โอ้ ถ้ำผาแด่นนี่ พี่น้องต้องรู้จักแน่นอนครับ
จ้า
เพราะว่าเป็นหนึ่งวัดที่สวยที่สุดในประเทศไทยเหมือนกัน
จ้า
อยู่ที่สกลนครครับ พร้อมด้วยนอนนาคาเฟ่มานี่ครับ
ค่ะ
ของอาจารย์ภูศรีวิไลครับนี่ ครับ กินบุญนะเพิ่นครับ
อันนี้มันใช้แล้วเหรอ
ไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่ครับใส่ขนมจีนเอาตัวนี้ครับเนี่ยจาน
อ๋อใส่ขนมจีนไม่เป็นไร
ครับ
มันจานเดี๋ยวมันจะหกไงจะเอา
อันนี้จะใส่ก๋วยเตี๋ยวเหรอครับหรือใส่อะไร
ใส่นี่
อ๋อใส่นี่
พี่ขอถ้วยก๋วยเตี๋ยวอันนึงได้ไหมใส่
นี่ไงจาน
หมูไม่จะใส่รถไฟอ่ะจะใส่ถุง
อ๋อ เดี๋ยวถ้วยให้ครับเดี๋ยวเอาถ้วยให้ ขอถ้วยให้เพิ่นจักไปครับ เพิ่นจะใส่ตำบักหุ่งไหมแม่
โอ้ยเอาเลยลูกนั่นแกะใบใหญ่ๆให้เพิ่นน่ะ
เพิ่นว่าอันเพิ่นจะใส่ทั้งรถแล้วมันสิขวมว่าซั่น
เดี๋ยวแกะใบใหญ่ๆเพิ่นนะแต๋วตามคุณ
ตัวนี้ก็ได้เนาะ
นั่นอ้ายทางนั้นใหญ่บ่นั่นคุณเอานะเออ
ตัวพี่บ่
อันค้าลูกศิษย์แล้วใส่ ช่วยหยิบได้เลยนะคะ
แม่จะถุงครับสองบ่
เราแม่เจ้าสิกินแม่กวดแล้วก็ตักให้นี่เด้กินไหม
ต้องจริงๆก็ต้องเอากล้วย
นี่เด้เอาอยู่บ่
มันสิมีอันนั้นพอไหมเนี่ย
นี่เด้ เอานี่เด้เอาลุง เจ้าอยากกินบ่ คือข่อยต่อน้ำไปซื้อ นั่นเด้เครื่องปรุง
ครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศพิธีการ
ในการวางดอกไม้จันทร์ ให้ทุกท่านนั้นเว้นระยะห่างนะครับโดยการเข้าแถว ให้เป็นระเบียบนะครับเพราะว่าเวลาในการประกอบพิธีวางดอกไม้จันทร์นั้นนะครับ ก็จะปฏิบัติงานพิธีให้กระชับและรวดเร็วในการประกอบพิธีในครั้งนี้นะครับ
สมภารปัญญาวโรเพื่อทราบ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง
ได้นำเรียนประวัติขององค์หลวงปู่เป็นลำดับขอเจริญพร
ขอโอกาส พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณท่านพระครูอุดมศิลวัฒน์ หลวงปู่อุดมญาณรัตโต พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปด้วยความเคารพด้วยเสียงกล้าว กราบเรียนไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬตลอดจนท่านผู้เข้าร่วมพิธี ประวัติท่านพระครูปัญญาวรากรหลวงปู่สมภารปัญญาวโร อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าวิเวกพัฒนารามอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอพรเจริญธรรมยุทธ วัดป่าวิเวกพัฒนาราม ตำบลพรเจริญอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬ ท่านพระครูสมภารท่านพระครูปัญญาวรากรหลวงปู่สมภารปัญญาวโรถือกำเนิดเป็นรัตนบุรุษแห่งสกุลอุณาพรหม เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2467 ที่ตำบลชมพูพร อำเภอบึงกาฬจังหวัดหนองคายปัจจุบันจังหวัดบึงกาฬ เป็นบุตรคนสุดท้องของคุณพ่อลีและคุณแม่ปุอุณาพรหม ในบรรดาพี่น้องร่วมอุทร6 คน จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 บริบูรณ์แล้วช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพกสิกรรมตามสมควรแก่ฐานะ ครั้นเมื่ออายุ 21 ปีอันเป็นยุคสงครามโลกครั้งที่สองได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในคณะธรรมยุติกนิกายเมื่อวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2488 ณ วัดชัยมงคล ตำบลโพนสูง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร โดยมีท่านพระอาจารย์หวดเป็นพระอุปัชฌาย์มีพระมหาสิริเป็น พระกรรมวาจาจารย์ ปรากฏสมณฉายาทางพระศาสนาว่าปัญญาวโรแปลว่าผู้ประเสริฐด้วยปัญญา จำพรรษาได้1 พรรษาท่านได้ข่าว ความงามในข้อวัดปฏิบัติของท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตตเถระแห่งสำนักวัดป่าบ้านหนองผือจังหวัดสกลนครจึงตั้งใจเดินทางไปรับฟังโอวาทธรรม <coughs> ปฏิบัติจากท่านพระอาจารย์ใหญ่ซึ่งในคราวแรกอยู่ศึกษาข้อวัดฟังธรรมปฏิบัติ 15 วัน จากนั้นออกแสวงหาวิเวกสถานและแวะเวียนเข้าฟังธรรมเป็นครั้งคราวอีกหลายครั้ง อีกทั้งเป็นผู้อยู่ในขบวนติดตามส่งท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตตเถระไปที่วัดป่าสุทาวาสจังหวัดสกลนครจนท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นถึงแก่มรณภาพและช่วยงานถวายเพลิงจนแล้วเสร็จ ด้วยอานิสงส์แห่งการได้ศึกษากับท่านพระอาจารย์ใหญ่ผู้บริสุทธิ์จึงปรากฏเป็นภาพพิมพ์ใจให้ท่านพระครูปัญญาวรากรหลวงปู่สมภารปัญญาวโรได้ยึดถือข้อวัดปฏิบัติอันงดงามอยู่เรื่อยมาตลอดชีวิตพรหมจรรย์ เมื่อพุทธศักราช 2493 ครั้นเสร็จงานถวายเพลิงท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตเถระแล้วท่านได้ร่วมคณะกับพระราชนิโรธลังสีหลวงปู่เทศเทศลังสีแห่งวัดหินหมากเป้งจังหวัดหนองคายเป็นกองทัพธรรมลงไปเผยแผ่พระศาสนาประดิษฐานคณะธรรมยุทธ์ที่จังหวัดกระบี่พังงาและภูเก็ตกระทำเป็นครั้งสำคัญร่วมกับพระกรรมฐานศิษย์ท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นหลายรูปอาทิหลวงปู่คำพองติดโส หลวงปู่วันอุตตโมหลวงปู่มหาปิ่นชลิโตเป็นอาทินับเป็นประวัติศาสตร์แห่งการไปประกาศพระศาสนาสู่ภาคใต้ของพระกรรมฐานไทย และในขณะที่จำพรรษาที่ภาคใต้ท่านได้ศึกษาพระปริยัติธรรมจนสอบไล่ได้นักธรรมชั้นเอกและจำพรรษาได้8 พรรษาจึงกลับภาคอีสานครั้นกลับมายังภาคอีสานได้รับตำแหน่งปกครองเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะอำเภอแต่ท่านยังออกไปแสวงหาวิเวกตามสถานที่ต่างๆทั้งในภาคเหนือและอีสานด้วยอุปนิสัยที่ไม่ติดในที่อยู่แม้จะมีพรรษาปูนพระเถระแล้ว ก็ยังเที่ยวจำพรรษาตามอัธยาศัยอันควรแก่การปฏิบัติธรรมและเกื้อกูลแห่งพระหุชนในสถานที่นั้นๆคล้ายปฏิปทาของท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตเถระจนกระทั่งปีพุทธศักราช 2528 จึงได้จำพรรษาที่วัดป่าวิเวกพัฒนารามโดยตลอด ท่านพระครูปัญญาวรากรหลวงปู่สมภารปัญญาวโร ผู้ดำรงศาสนพรหมจรรย์ได้อย่างงดงามอำนวยสุขสวัสดีแก่ศิษยานุศิษย์เป็นไปตามอำนาจแห่งพรหมวิหารธรรมที่บ่มบำเพ็ญเกื้อกูลหิตะนุหิตะประโยชน์แก่ทั้งตนและแก่ท่านผู้อื่นก็อัตตหิตะประโยชน์อันเป็นประโยชน์ส่วนตนได้ตั้งใจประพฤติพระธรรมวินัย บวชอุทิศในพระศาสนาโดยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำเนินตามปฏิปทาข้อวัดปฏิบัติของท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตตเถระอย่างมั่นคงปรากฏผลเป็นความร่มเย็นแก่ศิษยานุศิษย์และผู้ได้สัมผัสสมณวิถีที่ท่านพระครูปัญญาวรากรหลวงปู่สมภารปัญญาวโรได้บำเพ็ญเป็นรัตตัญญูเถระผู้รู้ลาตีการดำรงชีวิตพรหมจรรย์เป็นเมตตาวิหารีมีความสงบสุขมุ่งสันติบวรบทคือพระนิพพานเป็นจุดหมายตลอดจนชนมชีพ ฝ่ายปรหิตประโยชน์ อันเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้อื่นนั้นท่านรับหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าวิเวกพัฒนารามเป็นเจ้าคณะอำเภอพรเจริญธรรมยุทธ์อีกทั้งได้บำเพ็ญสาธารณสงเคราะห์มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลต่างๆมอบรถพยาบาลฉุกเฉินมอบทุนการศึกษาสนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างอาคารและสิ่งอำนวยความสะดวกแก่โรงเรียนเป็นอาทิ ได้รับ พระมหากรุณาธิคุณพระราชทานตั้งและเลื่อนสมณศักดิ์เป็นเกียรติคุณโดยลำดับดังนี้ ปีพุทธศักราช 2520 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรีที่พระครูปัญญาวรากรปีพุทธศักราช 2525 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทในราชทินานามเดิมปีพุทธศักราช 2544 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นพิเศษในราชทินานามเดิม ถึง อวสานการท่านพระครูปัญญาวรากรหลวงปู่สมภารปัญญาวโร ได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจนกระทั่งถึงมรณภาพวางสังขารขันด้วยอาการอันสงบ เมื่อเวลา 3:13 น.ในวันอาทิตย์ที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ณ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ จังหวัดขอนแก่นสิริอายุ 96 ปี พรรษา 76